มันก็ถ่ายนี่ทุกอันว่ะ
อะไรครับคุณแซมมี่ กินกุ้งนะครับ เฮ้ย
ทอดเชื่อนี่แต่มั้ง
กินยังครับ กินยัง
กินทุกอย่างค่ะ กินทุกอย่างนะคะ แต่ว่าอันนี้กินไหมคะเนี่ย เอา เดี๋ยว มีจะบอกมันตก ไม่เอา ขีบเลย
ถ่ายดูว่ะ มีเฉพาะ
จานเห็นไหม จานเห็นไหม
มาทุกคนวันนี้นะครับเรามา ฉลองนะครับปัจฉิมนะครับจบแล้วนะครับวันนี้ก็มาที่ร้านธีร์ชาบูบุฟเฟ่ต์ครับที่เมืองสูงนะครับ กลัวเขาไม่รู้มาจากบ้านอีเมงนะครับดูดิครับพวกอีเมงมาตลอดนะ โซยครับโซย งอมงอมงอม งอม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 ดูครับดูครับโอ้โหเทรนกันคิวกำลังมา นี่ฮะ กันทุกคนอันนี้ครับกันหัวครับนี่เฟี้ยวไหมครับทุกคน นี่ครับ โอ้โหเนี่ยฮะวันนี้เจมี่จะมาเลี้ยงทุกคนนะครับ โอ้เดี๋ยวดูได้ใส่เสื้อใหม่ครับขนาดผมยังไม่ได้ใส่สักลองใส่เลยนะครับ อ๋อคน ใส่เข้าอยู่นะเนี่ยเดี๋ยวไปดูโต๊ะฝั่งโน้นบ้างนะครับทุกคน นะครับวันนี้เพื่อนรักเขามาด้วยกันนะครับวันนี้ กันคิวด้วยครับ โอ้โหคิดถึงน้องฟีฟ่าเลยท่านี้ คิดถึงเลยวันนั้น โอ้ วันนี้มาดูน้องโต๊ะน้องบาต้าบ้างนะครับ นี่ครับโอ้โหนี่เด็กบ้านอีเมงของแท้ครับนี่ครับทุกคนครับโอ้โหนะ
เอาพูดสาบอลอร่อยไหมครับ
วันนี้มาที่ร้านไหนครับวันนี้ร้านชื่อร้านอะไรครับ
ร้านอะไรลูกทีอะไร
เรามากินละอะไรครับเนี่ยเรามากินเนื้อย่างวะเนี่ย
ทีชาบูครับ
โอ้อันนี้ครับพอไหมครับอันนี้ครอบครัวพอนะฮะพอพามานะครับ เต็มคันรถ
เมื่อไหร่ไม่กลางงานเลย
อันนี้ฝั่งนี้4โต๊ะนะครับฝั่งนี้ เราอยู่โต๊ะนี้นะครับเรา
มันมีถ้วยอยู่ลืม
อ๋ออยู่โต๊ะนี้ครับ
ให้มึงได้แหละ เออ อ่ะงออ่ะงอ คือบ่ลง เอามาของ คนอยู่ลงไปเลย เดี๋ยวเราเดี๋ยวร่างกายงั้นขาเราหรอก ขึ้นไป เขาให้เป็นพยานที่หายได้อยู่ดีเนี่ย
แล้วกูก่อนเลย
อย่า
อ่าปะ
สาวไว้แต่หรอก
วันนี้ต้องเติมพลังงานนะครับเพราะพรุ่งนี้ต้องไปสอบนะครับ คืนนี้อ่านหนังสือสอดแกง
ท้องเสียค่ะว่าได้ไป
วันนี้อาจจะขี้แตกนะ ขอให้โชคดีนะครับขอให้ประกาศผลมาสอบติดนะครับ
พ่อโอ้ยเพราะไหนหนูนะ
ก็ขอให้สอบติดนะสอบได้เลยรอบแรกรอบแรกเลย ให้แบบเป็นคนมีสิทธิ์เลือกไม่ใช่โรงเรียนเลือกเราเราเป็นคนเลือกโรงเรียน
โอ้หนูขอนะขอนะ
ก็ให้เป็นคนเลือกโรงเรียนนะครับอย่าให้โรงเรียนเลือกเราขอให้สอบได้สอบติดอยากได้ที่ไหนก็ได้นะครับสาธุสาธุ ได้แน่นอน ชุดเรามีสุดเดาอยู่แล้ว
เจ็บ
จริงหัว
แค่เก็บหรอคือแล้วแบบซีสุดกัน อุ้ยอยากกินดอง
อีกก็บีบน้ำจิ้มให้กูหน่อย
เพราะเลยมึง
อืม อืม คือเก่า ป้าอียังนี่
มีมันยังบ่สู
นั่นแหละอีก อันนี้คือจานแม่
ขยะเทขยะลงไปในหัน ตอนเพิ่นชิมยามาเก็บไหมเทขยะลงไป
เทขยะ เทขยะมาเก็บหรอ
เดี๋ยวเพิ่นกับยามาเก็บ
ประเทศไปน้ำกันบ้างด้วย
อืม
เทเบิดบ่เฮ้ยมันสิหล่นบ่ อันนี้แหละ
มีเราเทเลย
หัวเถาก็ได้
ติดมากแม่
ฟอร์มจานเอา ตัวเอาจานมาในนี้
ไป
เอ้ยแก้มแก้มมีดอ่ะ
เนี่ย นี่อย่างล่ะ
เขาสามใส่ไม่ได้ใส่
ไม่
อันที่ว่าไส้ชีสอ่ะ
นี่อย่างล่ะ
อันที่ไส้ชีสอ่ะ
นี่อย่างล่ะใส่เฮีย
ใส่ชีสเลย เป็นแนวน้อยๆอ่ะ
เอาประมาณ ว่าหัว
ถามเขาเบิ่ง
ถามมันมึงแค่ถามมันดู
ถามไหม
มันเอาแล้วใส่ชีมาได้ไหม
มึงเอาแล้วใส่ชีสไม่ได้ใส่ ก็บอกจักถูกไว้อยู่ดิ
ตอนนี้ล่ะ โอเคเลย
เมืองกูเล่นโทรศัพท์ อันนั้นก็ถ่ายอย่างเดียวเว้ย
อย่าชน ชน
ยัดกันซื่อ
ชนเฮ้ เออ นี่แหละแรกๆไม่คุยกันเลยนะครับแรกๆต่างคนต่างเงียบนะครับ5 นาทีแรกนี่คือไม่คุยกันเลยนะ เริ่มแล้วครับพอผ่านไปนะครับ1 ชั่วโมงพอผ่าน1 ชั่วโมงเริ่มคุยกันนะครับเพราะเริ่มเกี่ยงกันแล้วครับมึงกินดิมึงกินดิ
กูบอกแล้วย่อนานถูกมั้ยแค่อยากกูกินได้แบบนี้
เอาให้พอดีนะอย่าอ้วกนะรอบนี้ขอร้องถ้าอ้วกรอบนี้ไม่มาแล้ว
มา
ถ้าอิ่มก็พอนะครับไม่อิ่มก็พอ
มันหัว
เข้าใจไหมเข้าใจไหม
แล้วบอกกูกับบอกไอ้ดีเขาบอกว่าไปไม่เห็นแบบกูไหวกูนอนกูออกมัน
อย่านะอย่าอ้วกนะ แก้วแก้ว มาชนแก้วแล้ว นะเอ้ยทำชน
ตอนละดื้อ
ดื่มดื่มดื่ม
น้ำเลือดคนเดียวเลยอ่ะ
อืม ดูครับกำลังเลือกซื้อของเล่นครับ นี่คือเด็กป.6 อยู่นี่แหละครับ โอ้
ก็หนู
นี่ครับเขาก็อยู่ลูกน้องครับลูกน้องของเขาเองครับ
ได้ละดูไป ช็อกโกแลตดูไปพิสตาชิโอเพิ่นแล้วโอ้ย
นี่สิ่งที่ผู้หญิงเขากำลังเลือกนะครับทุกคนกำลังโตเป็นสาวครับเนี่ยฮะเครื่องสำอางของมันต้องมี นะฮะนำทีมโดยเจ๊วุ้น ถือไป
โอ้พ่อเราขอ
ถือไปเลย
ไปเลยนะคะ
ไปเลย
ลองไปว่ะ
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
ไหวใช่เหรอ
มันเกิดเปล่า อ๋อ13 ปีเต็ม อ่ะจับเค้กจับเค้กจับเค้ก
มันแตก
อธิษฐานก่อนอธิษฐานก่อนอธิษฐานก่อน
ขอให้แซมมี่เป็นเด็กดีสุขภาพแข็งแรงนะลูก <laughs> มีความสุขมากๆประสบผลสำเร็จในชีวิตตั้งใจเอานะลูกอยากได้อะไรก็ขอให้สมหวังดังใจหมายนะคะ
โอเค ก็ผมก็ขอให้แซมมี่นะครับสอบได้นะพรุ่งนี้วันสอบเข้า27ก็ได้เลยนะไม่ต้องรอ ให้เราเลือกโรงเรียนไม่ใช่โรงเรียนเลือกเรา โอเคครับเป่าครับอธิษฐานแล้วเป่าปรบมือหน่อยปรบมือหน่อยโอ้ย ขอบคุณผอ.หรือยังผอ.พาบริการทุกระดับประทับใจขนาดนี้ขอบคุณผอ.ยัง
ส่งหน้าโรงเรียนเหมือนเดิม
ป่ะลูกป่ะถือว่าจบ บริบูรณ์หรือยังครับเนี่ยถือว่าประชิมแบบบริบูรณ์สุดๆแล้วนะครับ
ครับจบแล้วครับ
อันนี้ครับโอ้โหสุดท้ายก็มาจบที่เซเว่นครับประชิมเรา
อ่ะ
จบหรือยังครับประชิมจบหรือยังครับ จบจริงๆแล้วนะ ต้อง bye bye กันแล้วนะ สุดท้ายมาจบที่เซเว่นนะจ๊ะ โอเค อ่ะ bye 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 กล้องหน่อย จบแล้วครับจบของแท้